สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม The King of Fighter Arena นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมหน้าใหม่ซิงๆเลยนะครับ ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงบ้างนะครับ กับเกมเกมนี้นะครับ บางคนนี่คือแบบไม่มีพื้นฐานมาเลยนะครับ แล้วก็เล่นเกมนี้แพ้บ่อยๆนะครับ กับคนที่เคยเล่น All Star มาแล้วนะครับ ถ้าคนที่เคยเล่น All Star มาแล้ว จะปรับตัวในการเล่น Arena ค่อนข้างจะไวนะครับ แต่มันก็ไม่ขนาดแบบที่แบบปรับตัวปุ๊บได้เลยนะครับ มันก็ต้องแบบเรียนรู้ skill ไปนะครับ เรื่อง movement ตัวละครเรื่อง skill ต่างๆนะครับ ว่า skill มันเป็นแบบไหนบ้าง แต่โดยพื้นฐานแล้ว skill มันก็คล้ายๆ All Star นั่นแหละนะครับ แต่ว่าบาง skill อย่างบางตัวละครมันก็จับมา ยำๆแล้วก็แบบว่าเป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะครับทางของมันจะเป็น signature ของ Arena ไปเลยนะครับ ไม่มีใน All Star ด้วยนะครับ แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่า เอาเป็นไกด์แล้วกันในการฝึกแล้วกันนะครับ หรือว่าในการไต่ rank อะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละครแล้วกันนะครับ ในการเล่นนั่นเองนะครับ นะ คือเรื่องในการฝึกอ่ะมันค่อนข้างจะยากอยู่บอกยากอยู่นะครับ ว่ามันจะฝึกยังไง แต่ว่าคือคุณต้องเล่นตัวนั้นให้บ่อยๆ แล้วคุณก็ต้องรู้ trick ตัวนั้นบ่อยๆนะครับ แบบพยายามศึกษาตัวละคร movement ตัวละครนะครับ แบบในการออกท่า นู่นนี่นั่นนะครับ เกม Fighting ก็เป็นอย่างนี้กันเกือบทั้งแพลตฟอร์มนะ PC Mobile แล้วก็คอนโซล พวกคอนโซลเนี่ยก็จะแบบเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบ skill combo นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะแบบโฟกัสเรื่อง combo เรื่องชิงจังหวะอะไรอย่างนี้ ไหวพริบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะเกม Fighting อ่ะนะครับ จะเน้นเรื่องของไหวพริบอะไรพวกนี้นะครับซะเยอะนะครับ แต่เกมนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวก็คือเท่ากับตายนะครับ ตามนี้เลยก็คือแพ้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยคือ มันมีโอกาสให้คุณนะครับ คุณสามารถพลิกเกมตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่พลาดนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในรูปแบบของเกมนะแบบว่าคุมเกมไว้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรูปแบบการเล่นนะ อันนี้ผมอธิบายที่ผมเข้าใจนะครับ ก็เรามาดูตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ย เอาจริงอ่ะ คือมันค่อนข้างจะสมดุลกว่า All Star นะ แต่ว่ามันจะมีแบบความเหลื่อมล้ำของเกมอยู่เหมือนกัน นะครับ เอาแบบไล่ระดับความโกงไปเลยแล้วกันนะครับ ผมจะยกให้โกงที่สุดเลยนะครับ ที่ผมเล่นมาเนี่ยคือยาชิโร่นะครับ ยาชิโร่นี่คือเล่นสบายมากนะครับสำหรับการลง rank นะครับ ผมให้ top 1เลยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ขอให้จับโดนก็พอนะครับ คุณก็ใส่ skill ไปมั่วๆ คือพยายามเปิด 3 ให้ได้นะครับ พยายาม skill 3 ให้โดนนะครับ แล้วก็กด skill จับให้โดนนะครับ แค่นั้นนะครับตายนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องแบบตัวละครอวยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณเล่นยาชิโร่เนี่ยก็คือไต่ rank ได้สบายนะครับ ต่อไปก็เป็นแกนิตนะครับ
風が吹き始めました。
แกนิตเนี่ยคือเป็นตัวละครที่มีทุกอย่างนะครับ มีทั้งปล่อยพลัง มีทั้ง strike มีทั้งจับนะครับ มีทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่มันโกงก็คือ skill 3เป็น skill signature นะครับ มันพุ่งได้นะครับ แล้วเวลามันพุ่งเนี่ย คือถ้าเกิดว่าตัวละครมันอยู่ข้างหลังเราอ่ะ คือเราอ่ะอยู่ข้างหลังเขานะ แต่มันยังเสือกโดนเราอีกอ่ะ เออ อย่างเงี้ยคือโกงนะครับ เพราะว่าคือ hitbox ของแกนิตอ่ะไอ้ skill 3มันขี้โกงนะครับ เอาจริงๆอ่ะ คือทั้งตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างหลังนะ แบบชิดๆเลยนะ ก็คือยังโดนนะครับ นะ skill 2กับ skill 1เนี่ย คือผมมองว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ combo กับ 3 นะครับ ถ้าเกิดคุณ 3 โดน 1 กับ 2 ก็ต้องโดนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็คุณไม่มี 3 คุณจะอาจจะ 1 ล่อมาก็ได้เพื่อให้เขากันนะครับ แล้วก็กด 2 เพื่อจับอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนเล่นนะครับ แล้วแต่บางคนเล่นแบบแนวทางการเล่นนะครับ แต่ผมนะแนะนำนะ signature ของแกนิตนะครับ พยายามหลบ 3 ให้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ขี้โกงนะครับนะหลบ 3 ให้ได้ก็พอนะครับ หลบ 3 ได้ปุ๊บก็ไม่มี skill อะไรที่น่ากลัวแล้วนะครับ ก็ระวังแค่ skill 1แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีวิธีรับมือไม่เหมือนกันนะครับนะต่อไปเป็นเชอร์มี่นะครับ เชอร์มี่ก็คล้ายๆยาชิโร่นะครับ ก็คือ movement อาจจะช้ากว่ายาชิโร่แต่ว่าเรื่องของความโกงเนี่ยก็คือไม่แพ้เท่ากับแกนิตเลยนะครับ กับยาชิโร่เลยนะครับ แต่ในเรื่องข้อเสียของนาเนี่ย นาอาจจะพุ่งช้ากว่ายาชิโร่นิดเดียวนะครับ คือยาชิโร่อ่ะมันพุ่งแล้วมันพุ่งไกลมากนะครับ ต่อให้มันพุ่งเสร็จมันก็ถ้าเกิดโดนจับเนี่ยก็คือมันก็จับนะ แต่เชอร์มี่ก็เกิดพุ่งเสร็จอะถ้าเกิดว่าเราพุ่งแบบสุดจออะคือจากสุดจอพุ่งมาก็คือไม่โดนนะครับนะอย่างยาชิโร่เนี่ยพุ่งมาสุดจอก็ยังโดนนะครับ อย่าง skill 2ก็เหมือนยาชิโร่ skill 1นี่คือจุดบอดของเชอร์มี่เลย เพราะว่ามันเป็นจับก็จริง แต่ว่ามันจะจับตอนช่วงที่ใส่ skill เสร็จนะครับแบบมันจะหมุนตัวก่อนหนึ่งทีแล้วก็จับอะมือมันเสียจังหวะในการเล่นนะครับ ในการแบบเป็น skill จับแท้ๆนะครับ แต่ทำไมมันมี skill strike เข้ามาผสมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ มันอาจจะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดบอดของตัวละครนี้ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะ เออ ต่อไปนะครับ ผมยกให้ตัวที่แบบลองๆผมยกให้ไวนะ
楽しいね。
คือไวอะเก่งนะครับ มี skill จับระยะไกลนะครับ สามารถยืดแขนไปจับฟึบได้นะครับ ไม่ต้องเป็น skill พุ่ง นะครับ แล้วก็ combo ด้วย skill 1นะครับ เอ้ย skill 1ก็ได้ skill 3ก็ได้แล้วแต่การใช้ของแต่ละคนนะครับ นะก็แล้วแต่การใช้ของแต่ละคนนะครับ คือตัวละครนาไม่มีประเภท strike นะครับ เอ้ยไม่มีมี strike 1อัน แต่ไม่มีปล่อยพลังนะครับ ประมาณนี้ ต่อไป โกโร่ <laughs> โกโร่ผมว่ามันเก่งนะ เอาจริงๆอ่ะ คือไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ตัวมันเนี่ย แต่ว่าคือบอกไว้เลยนะว่า skill ไอ้ skill เนี่ยไอ้ skill ปล่อยพลังคือโกงมาก ถ้าศัตรูม้วนตัวมา ถ้าเกิดเรากาดจังหวะดีๆ แล้วแบบว่าทุบพื้นไปเนี่ย คือมันสามารถสร้างจังหวะในการใช้ 2 กับ 3 ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคือ อย่างน้อยเรา skill 1โดนอะยังไงอะศัตรูลอยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนบางตัวนะครับ ที่มันสามารถหลบได้ ถ้าเกิดเราโดนปล่อยพลังอย่างเช่นเคียวเยรีปล่อยพลังเนี่ยฟืบมาใช่ไหมเรากด dash หลบได้นะครับ แต่โกโร่ไม่ใช่นะครับโกโร่นี่คือโดนก็คือลอยเลยนะครับ ไม่มีโอกาส กดแบบว่ากดม้วนได้นะครับ ก็ต้องกดเอาไว้เท่านั้นถึงจะหายนะครับ มันก็เลยเป็นตัวละครที่ ถ้าโดน skill 1ก็คือยาวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องแบบรอเอาไว้เท่านั้นนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คราฟนะครับ โอ้โห ตัวนี้ชอบมากเลย ชอบเล่นมากเลย นะครับ เนี่ยไอ้ท่ากระโดดกบ skill 3เนี่ยต้องระวังดีๆเลยนะครับนะ คือมันอาจจะเซตหยอกคน อย่างที่ในภาพก็รู้นะครับ ว่าคือตัวมันเนี่ยแม่งแบบ ชวนคิดเหลือเกินนะครับนะ กระโดดกบอ่ะคือถ้ากระโดดกบเนี่ยคือแบบค่อนข้างจะโกงนะ เพราะว่ามันพุ่งเข้าไปอ่ะ แล้วมันแบบว่ากระโดดกบอ่ะ มันเหมือนแบบกระโดดเข้าไปอ่ะ ก็คือกระโดดเข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าไปจับอะไรเงี้ย แต่ท่ามันเดาง่ายนะครับ ท่าของตัวเนี้ยคือมันเดาง่ายนะครับ หลบง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมมองว่าตัวมันโกงนะ มันก็อาจจะมีตัวโกงบางตัวนะครับ ที่แบบทุกคนมองว่าโกงอะไรเงี้ย แต่ผมมองว่า อย่างมันผมมองว่าชางอะโกงด้วยซ้ำนะครับ แต่ชางมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวที่ผมคิดว่ามันโกงนะ แต่ว่าคือผมไม่แน่ใจนะว่าบางคนคิดว่าตัวที่ผมพูดมามันโกงไหมนะครับ แต่ก็เป็นแนวทางในการเล่นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัว standard นะครับ ตัว standard ก็คือเป็นตัวที่ทุกคนต้องเล่นนะครับ ถ้าไม่เล่นก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไอ energy ที่ผมบอกมามันหมดอะไอ energy เนี่ยไอ energy หลอดเนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นไปบ่อย energy มันก็จะหมดนะครับในตัวตัวนั้น ถ้าเกิดคุณไม่มี มันก็สามารถเอาตัว standard มาลงเล่นได้นะครับ ผมแนะนำเคียว
さあ始めようか。
นะครับยูริ
楽には死ねんぞ。
นะครับ แล้วก็ ทาคุมะนะครับ ทาคุมะนะครับ แล้วก็ ทาคุมะยูรินะครับ ยูริแล้วก็ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ ยาชิโร่
楽しもうぜ。
ยาชิโร่เฉยๆนะครับไม่ใช่โอจิยาชิโร่ นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะพอได้นะครับ เนี่ยอาเทนาอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับ นะแล้วก็อย่างเนี่ยอย่างชางก็เล่นได้มีจับด้วยนะครับเนี่ยอย่างไฮเดนก็เล่นได้ นะครับ กับตัวละครที่แบบมีแต่ strike อย่างเดียวไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะ คือมันเล่นได้แต่ว่า skill มันอาจจะเสียเปรียบกว่าคนอื่น เพราะว่ามันไม่มี skill จับเลย มันมีปล่อยพลังมีแต่ strike นะไม่มีจับนะครับ ซึ่งตัวละครพวกเนี้ยมันสามารถการ์ดได้นะครับในการแก้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้จังหวะของตัวละครอ่ะคุณก็แค่หลบออกมาแล้วก็พยายามไม่โดน skill ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทจับเนี่ย นะครับที่ผมแบบเลือกมาเนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่มีจับทั้งนั้นเลยนะ ถ้าดูดีๆเนี่ยมี skill แบบจับตัวเนี่ยเห็นนะจับอ่ะเนี่ยให้มันเป็นรูปแบมือคือ skill จับนะครับ เนี่ยผมก็คือผมอ่ะจะเลือกว่าตัวละครไหนที่มี skill จับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น meta อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นแบบสายจับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณอยากเพราะว่า skill จับอ่ะคือมันการ์ดได้ แต่ damage อาจจะน้อยกว่าไม่โดนการ์ดนะครับ ก็คือการ์ดก็การ์ดได้แต่ว่า damage อาจจะไม่เท่าแบบ ไม่การ์ดนะครับแบบเวลาจับก็คือไม่การ์ดอะไรเงี้ยมันก็จะโดนแรงกว่านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราการ์ดอยู่มันก็จะติดการ์ดนิดนึงนะครับ แล้วก็แบบว่าโดนแค่ โดนคือโดน skill อะเลือดก็ลดแบบเกือบพอๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราการ์ดอะยังไงก็โดนแบบไม่แรงเท่าแบบการ์ดไม่การ์ดนะครับผม นะประมาณนี้นะครับ แล้วตัวอื่นๆนะเล่นได้ไหมตัว strike ก็เล่นได้นะ ตัวอื่นเอาจริงๆก็เล่นได้หมดนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่ความชนะของแต่ละคนนะครับ จังหวะอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือ ตัวละคร meta มันทำให้ตัวละครอ่ะทำให้เราอ่ะได้เปรียบกว่าคนคนอื่นนะครับ มันก็เลยเป็นตัวละครที่ต้องเล่นถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวอวย หรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบความแบบนอก meta แบบกูจะอินดี้กูจะเล่นตัวนอก meta อะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นกูก็ต้องคุณก็แค่เล่นเอา rank ก็เล่นตามแบบตาม meta ไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเรามาดูในเรื่องของ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูตัวละครที่แบบตัวไหนมันติด meta เรามาดู top เซิร์ฟดีกว่า อ่ะเรามาดู top เซิร์ฟนะว่าคนไหนเนี่ยเล่นอะไรกันบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย แกนิต โอโรจิยาชิโร่อิโอริ เนี่ยอย่างโอโรจิก็โกงนะเอาจริงๆอะแต่ผมมองว่ามันมีแต่สไตล์ไง นะครับ ถามว่ามันกาดได้ไหมมันกาดได้มันสวนได้แต่ว่าผมอะ ไม่ได้นับโอโรจิว่าเป็นตัวโกงนะแต่ว่ามันก็เร็วอยู่มันจับทางยากนะครับมันจับทางยากอยู่นะครับอันนี้ผมลืมบอกว่าโอโรจิมันโกงไหมมันก็โกงอยู่แต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมอะผมมองว่ามันไม่ได้โกงขนาดที่แบบรับมือไม่ได้นะครับมันรับมือได้นะครับทุกตัวสามารถรับมือได้หมดนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่าตัวมันติด meta เพราะว่ามันจะโกงกว่าตัวละครอื่นนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเชอร์มี่เยลลี่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะใช้เลือกเยลลี่กันนะครับบางคนก็เลือกเคียวกันอะไรอย่างงี้นะเห็นไหม ดู top เซิร์ฟแต่ละคนมันใช้กันนะครับเขาใช้กันนะครับ ก็คือใช้เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแกนิตสักตัวนึงไงเนี่ยตัวเนี่ยโกโลก็ติดนะครับ เนี่ยอย่างนี้อันนี้เขาเล่นตามนอก meta ก่อนนะครับก็มีโกโลมาตัวหนึ่งด้วยนะครับประมาณนี้ เนี่ยแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆนะครับก็คือประมาณนี้นะครับ เนี่ย ดูนะครับอย่างผมก็เล่นตัวประมาณเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยบางคนเล่นเทอร์รี่เล่นเลียวเล่นเยลลี่นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับเนี่ยเขายังขึ้น top เซิร์ฟได้เลยนะครับก็แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับนะประมาณนี้ อ่ะต่อไปนะครับก็ ในเรื่องของอะไรอีกอะตัวละครก็หมดแล้วนะครับ ถ้าวิธีการเล่นอ่ะผมมองว่าให้ทุกคนไปศึกษากันเอาเองดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง trick ต่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำแยกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือผมมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับว่า เล่นยังไงแล้วก็ตัวละครเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแบบ คือผมพูดไม่หมดหรอกถ้าคุณต้องไปเล่นเอาเองนะครับ ถ้าคุณไปเล่นเอาเองมันจะดีกว่าเพราะว่าโหมดฝึกซ้อมก็มีนะครับ มันแล้วแต่คนนะในการเรียนรู้อ่ะมันแล้วแต่คนจริงๆนะครับที่จะแบบ เพราะว่าค้นหาตัวละครว่าตัวละครมี trick อะไรบ้างผมไม่สามารถแบบ มานั่งสอนแบบเทคนิคต่างๆในการใช้ skill นู่นนี่นั่น1ก่อนนะครับค่อย3อย่างนี้แล้วก็2อย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่า คือมันแล้วแต่สไตล์คนจริงๆนะครับบางคนมันไม่ถนัดแบบนี้จริงๆก็มีนะแบบ1ตามถ้าเกิดว่า บังคับให้เขาหลบไม่ก็กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พุ่งด้วย3อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็มองว่ามันมีจุดบอดอยู่มันหลบได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าหลบดีๆอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณนี้นะครับ บางคนก็ไม่ถนัดจริงๆนะแบบสไตล์แบบนี้นะบางคนก็ถนัดแบบว่าเล่นใจเย็นเล่นใจร้อนแล้วแต่คนนะครับก็พยายามศึกษาตัวละครเอาเองนะครับอันนี้คือผมพูดแบบจริงๆนะมันจะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับเกม fighting อ่ะมันแล้วแต่สไตล์คนเล่นจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะก็ มีเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีเทคนิคอะไรต่างๆผมจะมาแชร์กันแล้วกันนะครับนะ โอเคนะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ